สวัสดีครับฟูจิครับ มีเพื่อนๆเขียนคำคมนะส่งแชร์บอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเลยเราทำตามตัวเราเองอะดีแล้วอยู่ที่เราจะตีความหมายมากกว่าครับอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเลยคุณคิดว่าอย่างไรครับอยู่ที่เราตีความหมายมากกว่าครับเราตีความหมายยังไงครับเปรียบเทียบคนอื่นผมรู้ครับสำหรับคนที่อ่อนแอนะฮะคุณกำลังท้ออยู่ไปเปรียบเทียบคนอื่นฉันมีเฟอร์รารี่แต่เขามีเครื่องบินอย่างเงี้ยฮะเราจะรู้สึกด้อยกับเขาผมเข้าใจครับในมนุษย์เราธรรมดาพอเราทำงานตามตามมีรถพอมีรถขับมาซะสวยเลยนะตามตามทำงานมีซื้อรถใหม่มาแต่พอข้างบ้านเราซื้อโตโยต้าข้างๆบ้านมีเบนซ์เรารู้สึกเราด้อยผมเข้าใจก็เลยมีคำคมเขียนว่าอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเลยไม่ดีอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเลยเป็นตัวตนของเราดีกว่าแต่ไม่เกี่ยวครับในโลกเราเวลามีวิ่งหนึ่งร้อยเมตรมีสถิติใหม่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่ามีคนวิ่งได้เพราะมีคนวิ่งได้หนึ่งร้อยเมตรในเก้าวินาทีครับเดี๋ยวนี้คนก็เลยอยากทำลายสถิติใหม่ให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับตึกก็เหมือนกันครับตึกที่สูงขึ้นในประเทศไทยสมัยก่อนมีใบหยกเดี๋ยวนี้มีตึกที่สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกครับเพราะคนเราต้องการการพัฒนาให้มันดีขึ้นใหญ่ขึ้นดีขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับนั่นคือตัวเลขที่ทำให้เราพัฒนามากขึ้นครับในห้องครับในห้องเรียนถ้าคุณวิ่งช้ากว่าคนอื่นในห้องมีคนอื่นที่วิ่งเร็วกว่าเราเราจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับเพราะมีตัวเทียบให้เราวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นคนที่แข็งแกร่งเราคิดว่าการเปรียบเทียบทำให้เราเก่งขึ้นครับนั่นคือการตีความหมายครับถ้าคุณมีเป้าหมายอยากจะพัฒนาตัวเองคุณต้องกล้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่คนที่เก่งกว่าครับคนที่เก่งกว่าเขาจะทำให้คุณเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆมีคนทำได้เราควรที่จะขอบคุณด้วยซ้ำไปว่ามีคนทำให้เราเห็นว่าเขาทำได้วิ่งร้อยเมตรภายในเก้าวินาทีวิ่งร้อยเมตรภายในแปดวินาทีทำให้โลกเราเก่งขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นดีขึ้นครับผมไปถ่ายทำและสัมภาษณ์คนสำเร็จมาหกร้อยกว่าคนแล้วผมเจอคนหนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลยเขาทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์และส่งเฟอร์นิเจอร์นี้นะฮะให้ไปในวังของจักรพรรดิญี่ปุ่นเขาทำงานและส่งเฟอร์นิเจอร์ให้กับในวังและส่งให้กับทางแบรนด์เนมดังๆของโลกไปถามเขาครับไปสัมภาษณ์เขาเขาต้องทำงานให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั่นหมายถึงอะไรครับในหนึ่งชั่วโมงคุณทำโต๊ะได้เก่งใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณทำโต๊ะภายในหนึ่งชั่วโมงทำได้สองตัวแสดงว่าคุณทำเก่งขึ้นแทนที่ทำได้หนึ่งชั่วโมงทำได้หนึ่งตัวแต่คุณทำได้สองตัวแสดงว่าคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆคุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่การตีความหมายของเราว่าเราตีความหมายอย่างไรชีวิตเราจะสนุกหรือไม่สนุกเราตีความหมายแบบไหนครับถ้าเราตีความหมายว่าเราเปรียบเทียบแล้วทำให้เราเก่งขึ้นนั่นทำให้เราเก่งขึ้นแต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายหรือไม่มีหลักการในการดูหรือเปรียบเทียบว่าจะเก่งขึ้นยังไงคุณจะเก่งขึ้นยากครับเพราะเราไม่รู้จะเปรียบเทียบกับใครครับฉันเก่งขึ้นหรือยังอ่ะฉันไปดูทีวีเป็นไงครับวันๆฉันไปดูทีวีฉันไปทำงานครับไม่เคยเปรียบเทียบใครครับดูทีวีกับบ้านนอนกับบ้านทำงานกับบ้านนอนครับแล้วคุณอาจจะคิดว่าคุณเก่งเพราะคุณเดินทางจากรถเมล์เดินทางจากแท็กซี่ไปหนทางเดิมหนทางเดิมหนทางเดิมแต่คุณไม่ได้รู้ว่าโลกที่มันกว้างขวางมันมีอะไรที่มันเก่งๆมีอะไรที่เจ๋งๆกว่านี้ครับเปรียบเทียบได้เลยครับแต่ถ้าเรามีความหมายว่าเปรียบเทียบแล้วทำให้เราเก่งขึ้นและจงขอบคุณคนที่ทำเก่งกว่าเราคือคนที่ เคยทำให้เราเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ในโลกนี้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ผมมีคลิปฟรีอีก สอง คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ เพื่อนๆ เราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับ อยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้ เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้ อยากเปิดบริษัท อยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ และคลิปที่ สอง เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เรามีสิ่งที่ชอบ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับ มันอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ ที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ